บรรยากาศจากข้างหลังนะครับ หลังบ้าน มองไป ก็จะดูบ้าน ไม่ใหญ่นะฮะ ก็ขนาดย่อมๆ ข้างหน้าก็จะเป็น ตึกเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ แต่สังเกตไหมครับที่นี่นะครับ กำแพงสูงมากนะครับ สูงมาก วัดขึ้นไปผมว่า สี่ห้า เมตรได้นะครับ นี่เป็น ฟีเจอร์ของลิมาจริงๆนะครับ คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ privacy เป็นอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แวดล้อมไปด้วยบ้านต่างๆ ทุกบ้านก็เป็นเหมือนกันนะฮะ เป็นกำแพงสูงทีเดียวนะครับ ก็เป็นลักษณะของซานอิซิโดรด้วยนะทีนี้มองมาที่นี่บ้างนะฮะ มองมา <laughs> ที่คนพูดบ้าง ก็อยู่ข้างหลังสวนนี่นะครับ วันเสาร์แดดจ้าทีเดียวเมื่อกี้เดินกลางแดดนะครับ นานๆที ในช่วงเวลาเกือบสองปีก็พยายาม สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับ ช่วงนี้ผมก็จัดงานเลี้ยงบ่อยพอสมควรนะครับ เชิญ รัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยนะครับ รัฐมนตรีช่วยการค้า รัฐมนตรีทางด้านพาณิชย์นะครับ แล้วก็อธิบดี กรมการค้าต่างประเทศของเปรูมาทานข้าวนะครับ คุยกันหลายเรื่อง ก็เลยอยากจะ เล่าให้น้องๆที่สนใจ อยากจะเป็นนักการทูตฟังว่าผมก็ถามไถ่เหมือนกันว่าเขาเรียนจบด้านไหนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ อธิบดีก็จบ ฮาร์วาร์ด นะครับ ส่วนรัฐมนตรีช่วยก็จบโคลัมเบียนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็คราวก่อนนู้นผมก็สอบสัมภาษณ์ คนที่จะมาเป็นผู้ช่วยนะครับ ในเรื่องของงานกงสุลก็มีบางคน หลายคนทีเดียวนะครับ น้องๆหลายคนชาวเปรูที่สนใจอยากจะเป็นนักการทูต อยากจะเป็นนักการทูตของเปรูนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ก็ เตรียมตัวไว้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านอยู่ในฐานะนะครับ ที่จะเป็นนักการทูตได้ ส่วน อาทิตย์หน้าก็ ค่อนข้างจะแน่นเหมือนเคยนะครับ ผมก็พยายามทำกิจกรรมเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ วันจันทร์ผมก็จะไปเยี่ยมคารวะ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเปรูนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศครั้งที่สองของท่านแล้วนะครับ เคยเป็น เอกอัครราชทูตของเปรูในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ระหว่างกลางอาทิตย์ก็จะเชิญ เชิญแม่เชิญนายกเทศมนตรีของซานอิซิโดรมาทานข้าว นี่ก็เป็นสิ่งที่ กำลังจะทำนะครับในเปรู ทักทายมาครับ สวัสดีครับ